ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงบุญยิสาคอนขาวชื่อเล่นชื่อน้องชาเก๊กวันนี้หนูจะมาอ่านมานีมานะบทที่หก ปูนามีสีดำโกก็มีหูสีดำ หูโกมีปูนา มานีจะตีปูนาปูนาไปไงลูก มานีเคยา คาหูโก มานีคายาเบาเบา โก เอาขาเก้าหู คออำคำงออำงำยออำยำรออำลำ กออำกำจออำจำดออำดำ กออำกำชออำชำ คอเอเค อเอเอยอเอเยกอเอเก มอเอเมสอเอเสหอเอเหขอเอเข คออาคา
อ่านเลยตรงนั้นนะ
คา เค ไทย คำ เขา ลา เร ไร ลำ เรา ขา เข ไข่ ขำ เขา
อ่านดังๆไหนเบา
เบา ก็ไม่ใช่ บา เบ ใบ ปั๊ม เบา กา ดำ คำงาพาไป ไขงา งา